ครับผมพี่น้องครับกับบ่าวมีอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดอีหยังกินพี่น้อง
อิหยังนี่
จักจั่น
ก้อย ป่น
ก้อย
ก้อย
สิก้อยจักจั่น
แม่นจ้า
กับอีสานบ้านไข่หนุ่ยสิพาก้อยจักจั่นพี่น้องผม เฮ็ดกินแซ่บๆลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บอีหลีหรือบ่แซ่บ ใส่บักม่วงแม่นบ่นี่ล่ะถูกใจครับ
เอาเคียงนั่นก็สิบ่พอ
พ่อครับ
อย่าไปเอาอีกมันสิ
คั่วแล้ว
แม่อันนี้สุกแล้ว
แม่มะลิทองก็เฮ็ดกินมื้อเช้านี่ เอ้า มันคือเว้าจั่งซี้
อืมบ่รู้นะยายว่ากว่าส่ำนั้นก็ได้
อืมๆเอาๆๆ
อันนั้นเครื่อง
แต่ต้องเฮ็ดให้สุก
ที่แรก
โอ้เครื่องอยู่นี่โอ้คั่วพริกคั่ว
ขั่วบ่
หอมกระเทียมพร้อม คั่วโลด
ใส่ หลายบ่บักม่วง
จักแล้วครับแล้วแต่อีสานบ้านไข่หนุ่ยสิใส่เด้อบาด
นี่พอก่อน
อืมอ่ะ เฮ้ย คลิปนี้บ่ต้องยืดยาวพี่น้องบ่ต้องหยังมากมาย สั้นๆอืม อ๋อใส่ชูรสลงไปเลยวะ
พริกมันสิบ่อั่นกระเด็น
โอ้ยมันก็แซ่บแล้วเนาะหนุ่ย ตำ สากหน่อยโพดแต่ว่าดีหม้องมันคั่วแล้วพี่น้อง ดีหม้องคั่วแล้ว
เขาใส่อั่นผักบัวบ่เหรอ หัวบัวผักบัว <laughs> ตำให้มันแหลกๆก่อนบ่แหลกคักก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาจักจั่นลงมันก็แหลกเอง
ใส่ อย่าไอ้ผักบุ้งลวกถิ้มแล้วบ่อย่าไปถิ้มเด้อ
อิหยัง
ผักบุ้งลวกอยู่ในผ้า
เดี๋ยวมันสิแหลกไปนำกันเอง
อืม
หรือเปล่า คันมันสิดีมันต้องเปลี่ยนสากหรือเปล่าว่ามี
มาลองซิมเบิ่งจักโตพี่น้อง
บ่ได้ใส่หยังเดะ
บ่ได้ใส่หยังคั่วแต่จักจั่นเอาโลดนี่บ่ อืม
เปลี่ยนสากใหม่แล้วเมื่อกี้มันจับบ่ถนัดมือมันน้อยบ่มักของน้อยอื้อ สิซิมอยู่บ่
บ่ครับเอาเลย ตำจักจั่นใส่บักม่วงพี่น้องผม หอม ได้กลิ่นหอมอยู่ เดี๋ยวเราใส่บักม่วง บ่บ่ทันแหลกแม่นบ่นี่ โอ้ยเหี่ยวออกเลยพี่น้องตำจักจั่นทีเดียว เอา
นิดนึงก่อนนิดไปเลย
ใส่เบิดโลด
เอาไปเลย
แม่นครับ ส้ม อืม เอาบาด
หอมมากเลยอ่ะคือจังก้อยหอมเนี่ย
หอมบ่ มันหอมกว่าก้อยปลอมเด้
บอก
อืม พอกินจักจั่นมันหอม ครับสวัสดีครับพี่น้อง ต้องลองครับ ครั้งแรกของปี
เอ้ย ต้องตำแบบหยาบๆป่ะ คือจัง
บักม่วงจักแหล้ว กะ อีสานบ้านเขาหนึ่งเคยก้อยปลอมบ่
บอก ได้ตำแหลกอยู่บ่
ไว้ก็ตำแหลกธรรมดานี่แหละเนาะ คือจังตำแนวอื่น
เอา
อืมแซ่บกว่า
เอาละเว้ย เอาละพี่น้อง
โอ้ก็ส่ำนั้นล่ะสิมันอยาก
ปรุงรสเหรอ
ปรุงรสครับบาท
ปรุงรสด้วย
อย่าลืมด้วยครับชูรสใส่เหรอเด้อ
น้ำปลาร้า ได้ปะ ยายจัดการใส่หยังบ่
บ่อยู่ หัวสด บ่ได้ใส่
น้ำปลาร้า อะอะไรอีกอะ
ตำแล้วก็ซีมเบิ่งมันบ่นัว
ใส่ปลาแดก
ปลาแดกแล้วเมื่อกี้ไง
น้ำปลานิดนึง
ซีมซะก่อนซีมซะก่อนหามันเค็ม
อืมอ่ะ เอาละ มันต้องแซ่บละ
ซึ่งรถว่าเดี๋ยวใส่เด้
โอ้ยบอกไปทั่ว
นี่เด้อผักนี่ต้อนมาจากหน้าบ้านผมจะมากินกับปนจากกัน
เอาเอาละนี่ นี่มันได้ยังสี่พี่น้องว่าต้องซีม
บ่แม่
มันเป็นแก้วตัวนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาไหม ซื้อร้อยหนึ่งเลยอาทิตย์หน้า อืมได้หน่อยใหญ่
จัง
มาคุณปลา เออเอาละบาทนี่ อืม คนเอาแมนครับ เรียบร้อย ใส่ถ้วยเลย มาใส่หน่วยใหญ่ครับ โอ้ อืมพี่น้อง
มันพอดีบ่จ้ะวะ
แซ่บต้องแซ่บเดี๋ยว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 ไป อืมพอดีครับ
นั่นเดี๋ยวบักแข้งมาอยู่หั่นน่ะ ล้างแล้ว
แจ๋วพี่น้อง สิลวกผักบ่
จ้ะ
เอาต่อซั่นพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่ในผ้ามีหยังกิน นุ่ยเจ้าปรุงอ้อมเขียดไหมในเด้อนุ่ย ยินบ่ อันนี้เป็นอ้อมเขียดอีโมพี่น้องผม อ้อมเขียดอีโมพี่น้องผม อ้อมเขียดโมพี่น้อง อืม
มันบูดบ่
บ่ ลวกผักว่าบูดเลย
รู้ได้ไง
ไม่บูดกินแล้วไง
เราใส่
ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามพี่น้องผมเอา ไปซ้ำนี่
ใส่นี่มันมันเล็ก
อืม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ปะ
แซ่บ แซ่บ